สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vans All Day นะครับ หลังจากที่ห่างหายไป สักนิดนึงนะครับ ไม่ถือว่านานมากเท่าไหร่นะ ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ก็คือหลังจากทำงานเหนื่อยๆมาก็หลับนะครับ บางทีก็ติดเล่นเกมด้วยนะ ก็คือไม่ได้ทำวันนี้มาว่างนะครับ เราก็มารีวิวกันต่อเนื่องเลยนะครับ วันนี้เรามากับรุ่น นี่เลยครับผม Vans รุ่น Bold Ni นะครับผมลืมชื่อรุ่นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวนี้นะครับมันเป็น รุ่นตัว Patchwork นะครับผมทำร่วมกับร้านไซส์นะครับอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งแน่นอนครับมีขายแค่ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมตอนนั้นเนี่ยคือผมเคยเห็นตัว sample ไงนะครับตัว sample เนี่ยผมก็ save รูปเก็บไว้นะครับ คือเห็นแล้วแบบชอบนะครับ ก็ save รูปเก็บไว้ พอมันมีข่าวว่าจะลงวางจำหน่ายนะครับ ผมก็ตั้งตารอกดเลยครับผม ใครชอบไม่ชอบไม่รู้ของจะหมดไวหรือเปล่านี้แย่งกันกดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผม คิดว่าต้องกดให้ได้นะครับผมก็เตรียมหาชิปปิ้งรอนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยราคาก็ไม่ถือว่าแพงนะครับ ราคาป้ายนะไม่ถือว่าแพงแค่ประมาณ 7-80 ยูโรนะครับผม แต่ เราส่งมาไทยเนี่ยผ่านชิปปิ้งอะไรพวกนี้แล้วไหนจะโดนภาษีอีกนะครับของผมเนี่ยก็เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ โดนไปประมาณ เกือบเกือบ 5,000 นะครับ อยู่ที่ประมาณน่าจะ 4,600 4,700 นะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับผมนะ ราคาประมาณนี้กับรุ่นอย่างเงี้ยผมถือว่าคุ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail กันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับเชือกเนี่ยอาจจะแปลกตาหน่อยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเชือกสีขาวทั้งคู่นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยมีเชือกเจ้าตัวนี้อยู่นะครับพอดีได้ฟรีมานะ เป็นเชือกแวนนะ ได้ฟรีมาจากร้านมือสองนะครับ เห็นว่ามันน่าจะเข้ากันครับ เลยเอามาลองใส่ข้างหนึ่งก็เอ้ยมันเท่ดีนะ มันก็เข้ากัน นะครับผมเนี่ยครับ คือแบบมันก็สวยนะ ก็เข้ากันนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นแบบแนว patchwork นะ มันก็จะเป็นแนวตัดแปะนะครับ ตัวนี้พิเศษตรงที่มันมีเนื้อผ้านะครับ มีผ้าทั้งหมดเนี่ย13 ชนิดนะครับ 13 ชนิดเนี่ยแปะในนี้หมดเลยนะครับ ซึ่ง2ข้างเนี่ย แปะไม่เหมือนกันนะครับ จะแปะสลับตำแหน่งกันหมดเลยนะครับ สองข้างนี้แปะไม่เหมือนกันเลย นะครับ แล้วก็ตัวหนอนนะครับ อันนี้ผมขอเรียกตัวหนอนแล้วกันนะ ตัวหนอนเนี่ยตรงเนี้ย ฝั่งนึงนะครับ ข้างขวาเนี่ยเป็นแบบใสๆนะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ย ขออนุญาตวางนะครับ <laughs> ไม่ถนัด ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยคือจะเห็นว่าเป็นสีเทาๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราได้ส่องไฟอะไรพวกนี้คือมันเป็นแบบ reflect นะครับ ตัวนี้ผมเห็นในรูปอะคือมัน ไม่รู้นะว่าเป็น reflect แต่พอจับตัวจริงแล้วก็เอามาใส่เดินในห้องแล้วสังเกตดูเนี่ยมันเป็น reflect ซึ่งก็ถือว่าเป็น ลูกเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็พื้นนะครับ soft ในตัวนี้เป็นตัว Ultra Cush นะครับผม Ultra Cush เนี่ยตัวนี้เป็นไม่ใช่แบบ Pro นะครับ มันก็จะบางๆหน่อยนะครับ บางประมาณนี้นะครับถ้าแบบ Pro เนี่ยก็อาจจะหนากว่านี้นะครับ แต่ผมว่าอันนี้ก็โอเคแล้วนะ ใส่สบาย ใส่ตรงไซส์นะ ตัวนี้ใส่ตรงไซส์ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลดนะครับผม เชือกนะครับ ที่แบบเดิมๆ original เลยเนี่ย ปลายเชือกนะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยของเขาจะเป็นสีดำนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีขาว นะครับ ซึ่ง สองฝั่งนี้เหมือนกันนะครับผม ฝั่งหนึ่งต้องเป็นสี ขาว ฝั่งหนึ่งสีดำนะครับ อันนี้ต้องของแท้จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็พื้นนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีขาว ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีดำ นะครับผม นี่ ก็คือหลักๆคู่นี้เล่นงานขาวดำอะครับ สีนี้ก็ใส่ง่ายนะครับ แต่งตัวง่ายแน่นอนครับ ขาวดำเป็นอะไรที่แบบคลาสสิกสุดแล้วสีนี้นะครับผม ตัวนี้ผมก็ ปล่อยขายเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปล่อยขายเรียบร้อยแล้ว พอดีมีน้องขอซื้อนะครับผม ก็ลงขายแหละ แล้วก็เป็นคนรู้จักในกลุ่มแวนนะครับ เป็นกวน ในกลุ่มแวนก็จะ คุ้นหน้าคุ้นตากันหมดนะครับผม ใครที่แบบ ซื้อบ่อยๆเลยพวกนี้มีตัวแวนหลายๆคู่อย่างเงี้ยก็จะเห็นกันบ่อยนะครับผมน้องคนนี้ก็ ซื้อของผมไปนะครับ ราคาก็ เท่าๆกับที่ผมซื้อมานั่นแหละ <laughs> นะครับ เพราะบางที่อ่ะเขาขายกันประมาณ 5-6 พันเลยนะ แต่ของผมไม่เอา ผมพูดเลย ผมขายให้น้องเขาไป 4,500 นะครับผม ซึ่งก็ราคาก็ไม่ต่างกับ ตอนที่ผมซื้อเท่าไหร่นะ ก็เป็นค่าใส่ไปแล้วกันนะ เพราะผมซื้อน่าจะประมาณ 4,600 4,700 นะครับ แต่ก็อ่ะ ก็คือเราใส่น้อยอ่ะ เราใส่แค่ประมาณ 2-3 ทีนะ แต่ตัวนี้ผมเสียดายอยู่อย่างหนึ่งคือซอฟต์ในตรงนี้ฝั่งหนึ่งอ่ะ ผมเป็นคนใส่ถุงเท้าตลอดนะ มันซอฟต์ข้างในตรงนี้คือมันย่นไปนิดหนึ่งนะครับ เสียดายมากเลย ขนาดใส่น้อยๆนะ ใส่น้อยๆยังเป็นนะครับ แต่ก็อย่างว่าคือมันไม่ perfect เท่าไหร่นะ แต่ก็ชอบครับ ยังไงก็ชอบแวนอยู่ดีนะ สภาพนี่แบบผมพูดได้เลยนะ คือแบบเต็มร้อยอะ ถ้า soft ตรงเนี้ยมันไม่เป็นแบบนี้นะ คือแบบมันไม่ย่นนะ อันนี้ผมปัดเช็ดหน่อยนี่ก็คือมือหนึ่งเลยอะเพราะผมใส่น้อยนะ ตรงส้นนะผมใส่ค่อนข้างระวังนะครับ ตรงส้นเนี่ยคือเป็นอะไรที่ผมแบบ ดูแลเยอะสุดนะ คือแบบไม่อยากให้มันเปื้อน ไม่อยากให้มันถลอกอะไรพวกเนี้ย ขับรถก็ไม่เคยใส่รองเท้าอะไรพวกนี้นะ จะใส่รองเท้าแตะตลอดนะ เพราะว่าเวลาถ้าสมมุติเราใส่อันเนี้ยขับรถอะ คือช่วงที่แบบเราเหยียบคันเร่งหรือเบรกอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ เท้าเราจะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะ ซึ่งมันก็ ทำให้ตรงเนี้ยมันเสียสีอ่ะ มันก็ถลอกได้แน่นอน นะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ใส่ขับรถแน่นอน โมเดลรุ่นนี้โบนายอ่ะ ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ หลายรุ่นนะ เป็นตัวที่น่าใส่อยู่นะ คือสวยเหมือนกันนะ ตอนแรกกับผมอาจจะมองว่าเฉยๆนะครับ แต่พอได้มีตัวนี้แล้วเนี่ยทำให้มองในหลายๆ ตัวนะครับ ที่เป็นโมเดลรุ่นนี้เนี่ย มันสวยนะครับ ถือว่าสวยนะ ใครที่กำลังเลงอยู่อ่ะ ที่แบบ อยากลองใส่โมเดลนี้รุ่นนี้ดูอ่ะลองดูนะ คือมันสวยอยู่นะ ส่วนใครที่จะหารุ่นนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยเนี่ย ก็อาจจะหายากหน่อยนะครับ แต่ก็เชื่อว่าถ้าใครอยากได้คือยังไงเดี๋ยวมันต้องมีเนื้อคู่นะครับผม ราคาก็แล้วแต่ว่าจะไปเจอเท่าไหร่กันบ้าง นะครับผม แต่ในไทยผมเห็นคนใส่น้อยนะ ตอนนี้ได้มาแรกๆเนี่ยก็อยู่ ผมเห็นแค่คนเดียวนะ อีกพี่คนหนึ่งนะ รู้สึกแต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่ นะครับ ก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็เห็นลงขายด้วยนะครับ เห็นลงขายไปด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าสาเหตุจากอะไรนะ แต่ก็แน่นอนครับตัวนี้สวยนะครับ คุ้มๆเลยตัวนี้ เดี๋ยวเชือกอันนี้ผมก็ให้น้องเขาไปด้วยนะครับ เอาไปใส่เท่ๆเลย นะครับ อ่ะ ยังไงก็วันนี้รีวิวสั้นๆนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวรอบหน้า เป็นไรเนี่ย มาเอาตัวเด็ดๆมาแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากไปด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ